ยายล้มใจไม่สน ฝนก็ตก เมื่อเอ้ยก็เมื่อนั้น ความสุขขอให้มีความเจริญมีเงินมีทองล้นหลาม เหลือกินเหลือใช้นะคะทุกๆคน ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะทุกๆ ความสุขขอให้มีความเจริญมีเงินมีทองล้นหลาม เหลือกินเหลือใช้นะคะทุกๆคน ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะทุกๆ ร้องเพลงให้ฟัง คนที่ไปอยู่โคกไม้เขาก็บ่มาหาสั่นดอก 2-3 อาทิตย์แล้วเขาบ่มา ก็เลยได้ให้เฮ็ดอยู่นั่นล่ะเป็นฝากผีฝากไข่ไว้นั่นละเด้อ น้องชายก็ได้ อายุม.4แต่นั่นว่างหันกัน โดนประมาณ 4-5 มื้อ 10 มื้อพุ่นมื้ออยากไปก็ไปกันได้ผ่านกันได้ เนาะ นะคะ บ่มี บ่ต้องไปซื้อเขาโอ้ยยามซื้อเขา เล่นน้ำเขาอยู่เดือนที่แล้วนั่นเดือนนี้บ่ได้ไป เพราะว่ายากคือกันเจ้าของก็บ่ค่อยมีแฮง เจอรอยยิ้มยายลินทองแล้วนี่ รอยยิ้มประทับใจจังเลย ไหลย่ำแรงเธอเดียวที่คุณลินทอง บ่มีความหมายเนาะขอสื่อเพิ่นจักไรนี่เป็นหยัง พ่อได้ให้ลูกยกบ้านข่อยเลยว่าจั่งซี้ ยายหลินมาปีกว่าแล้วแหละนี่เข้าปีที่สอง เดือนพฤศจิกา จิ้มเกลือพริกจิ้มพริก <laughs> ขุดไปไว้ทางอื่น แล้วบ่ฮู้ดอกว่าปลูกแล้วแล้วก็ไปทางอื่นเนาะ ขุดไปไว้ทางอื่นบัดนี้ อันนี้ฮอดไซ เด้อนี่เบอร์บักพริกข่อยจะเห็นบ่นี่ กำลังสุกสิบ่ให้เก็บจัง เขานอนจังหาหม่องนั่งข่อยว่า สะออนอ่อนซ้อนแล้วว่ะ ยังว่าคันเราเสือ บ่ได้เมื่อยเด้ มันก็ม่วนไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาลืมเวลาที่มันผ่านไปแล้วนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งหันกินแต่เฮาเนาะ เขาคนมีเงินก็ให้เขาไปซื้อเอาติ เฮาคนทุกข์ ก็พ่อว่าหดเนี่ย เดือน 4เดือน 5ข่อยสิหดอยู่ อันนี้หยัง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีพลังทำมาหากิน สู้ต่อไปค่ะ วาบ กล้วยอัน หอมทอง หักถิ่มทางมันเถาะ ให้เพิ่นจั่งพุ้น บัดทีนี้เจ้าว่า พอแต่ทางพุ้นนั่นน่ะ เขาซื้อทุเรียนต้นใหญ่ มันก็งามอีหลีเด้เนาะ ข้อยน่ะมักมักบักพริก สำหรับปลูกแล้วขึ้นงามคือจั่งอัน เขา มันผ่านพ้น คนก็เฒ่าไป <laughs> สร้างแล้ว เบิ่งแต่เฮาเฒ่า เบิ่งเฮา นั่นแหละ บ่มีเวลา มักๆ ฮักๆ กอดๆ เด้อ ฮักกันไว้คือสินไซฟันให้ มาเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะ เก็บพริกไปตากนะคะ จิ้มเกลือพริก จิ้มพริก <laughs> ขุดไปไว้ทางอื่น ลาวบ่ฮู้ดอก ว่าปลูกแล้วลาวก็ไปทางอื่นเนาะ ขุดไปไว้ทางอื่นบัดนี้ ว่าพริกแดงๆ นี่คันตากได้แดดนี่ สิงามแดงงามคือหยังนี่ ไปตากไว้ เว้าพื้นว่าดอกว่า เว้าพื้นว่าผู้เพิ่นมีเงิน พริก แซวอยู่เอียง เอียง มันเอียงคอคัน เสียงแซวแซว มากะแซวมันฮ้อง นั่น พอได้ขายได้ยา เขาก็สิให้เฮามาขายให้นั่นนะ ฮ้องเพลงให้ฟัง สวัสดีจ้าคุณลินทอง คุณกมลรัตน์ก็สวัสดีคุณลินทองนะคะ พอได้อยู่คือกันข่อยแม่น พี่ก็พามาเก็บบักพริกบักเผ็ด หลังเรา อัน แบ่งที่แบ่งทางให้ลูกเรา ก็เลย ข้อยก็คนคือกัน ขอบคุณดวงใจนะคะ ขอบคุณรอยยิ้มนะ แซวอยู่เอียง เอียง มันเอียงคอคัน เสียงแซวแซว มากะแซวมันฮ้อง ทักทายนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ คนบ้านโคกใหม่ตัวนี้สิได้พยายาม และก็คุณวิมล ยายร่มไทรก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ตอนบ่ายก็เจอกันค่ะ สวัสดี ขายหลายปานใดล่ะอาจารย์ ไร่ละแสนคือเก่าแหละ คุณว่า บ่มีทางดำอยู่ไกลไกล เถอะ แล้วเขาอาบเอายาให้เจ้ากิน เจ้าก็ยังสิซื้อเขากินอยู่ติเลย เบิ่งเหงื่อข่อย ก็มีอยู่ แต่ว่าลูกเขาสองคน หาเขามีลูกมีเต้ามาก็สิได้มาอยู่อยู่นี่นำ ข่อยว่าบ่มีที่ทำกินก็ให้ แพงก็สิบ่ขายให้กันเอา ไปขับรถให้โรงงานนั่นไก่ ให้เขา เมียเขาก็เฮ็ดงานโรงงานไก่นั่นล่ะ ก็คือมาว่าข่อยจังซี้ ข่อยเลยว่า <laughs> เอ้ย ข่อยปลูกกินดิ สิว่าจังได หัวเราะอักๆ เลย <laughs> พิมพ์ผิด โอ้ บ่เป็นหยัง ข่อยสิพยายามจำ ข่อยก็ว่าพริกนั่นล่ะ <laughs> ต้น 200 ต้น ไว้กิน เฮาบ่ต้องขาย หน่วยบ่งาม เฮาตากไว้ก็กินเฮา สวัสดีค่ะ คุณลินทอง ข่อยพาเจ้ามาเก็บบักพริกเด้อ ก็จะบาบ กล้วยอันหอมทอง หักถิ่ม ทางมันเถาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบใจมากๆ เด้อ คุณยาย ฮักกันแพงกัน ว่าโอ้ แต่ก่อนนี่สิเว้าให้ฟังเลย เฮ็ดจั่งใดยายลมใจไม่สน สวย ขายหลายปานใดล่ะอาจารย์ ไร่ละแสนคือเก่าแหละ คุณว่า บ่มีทางดำอยู่ไกลไกล คุณยายนอสอ กินข้าวหรือยังคะ แพงก็ขายให้แหน่เห็นว่าคนทุกข์เนาะ ตายข่อยก็เลยก่อไฟย่างซะเลย ย่างเอาก็งามคือกัน ก็งามให้แน่อยู่ พอแต่มาเก็บเอาอยู่ ไปข่อยก็สิฟันออกคือว่าล่ะ ฟันให้มันห่างๆ เงาะมาปลูกผู้เดียวบ่ฮู้ว่าอันลูกมาปลูกไป อันปลูกของ ปลูกมัน ปลูกบักทกโลก ปลูกนั่น ปลูกนี่ ปลูกบักถั่ว งาม 2 ชั่วโมง 3 มื้อก็ 6 ชั่วโมงเนาะ ให้ข่อย 3 ชั่วโมงวันนี้แหม ข่อยก็เลยต้องไล่เอาแบบนี้คุณยาย เฮาไปซื้อ เขายังเว้าบ่ทันเซาอิ่มอยู่